ออย ตอนนี้กำลังดูอะไรอยู่ล่ะคะ
มีนักเขียนส่งนิยายมาให้อ่านนะสิคะ
ว้าว แบบนี้ก็เหมือนเรื่องนี้เลยนะคะ อ่านชะตาวันสิ้นโลก
เว็บตูนแอคชั่นที่กำลังถูกพูดถึงเป็นอย่างมากในตอนนี้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ พระเอกของเราเรื่องนี้เนี่ยชื่อคิมดกจา เขาเป็นพนักงานบริษัทธรรมดาที่หลังจากอ่านนิยายจบเนี่ยโลกของเขาก็ไม่ธรรมดาอีกต่อไปค่ะ
เพราะโลกที่เขาอยู่เนี่ยดันกลายเป็นโลกเดียวกันกับนิยายเรื่องนั้นไปซะแล้วนะสิคะ
ในขณะที่โลกกำลังโกลาหลผู้คนต่างตกใจ
พระเอกของเราเนี่ยก็ตกใจไปด้วยใช่ไหมคะ
เอกของเราไม่ตกใจเลยค่ะ เพราะเขารู้เรื่องราวในตอนจบหมดแล้ว
แล้วเขาจะทำอย่างไรต่อไปล่ะคะเขาจะช่วยโลกและเปลี่ยนแปลงเรื่องราวทั้งหมดได้หรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องไปติดตามอ่านต่อกันได้นะคะในแอป LINE Webtoon ของเราเลยค่ะ
อ่านต่อนะคะในเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลกที่ LINE WEBTOON อัปเดตทุกๆวันเสาร์นะคะ
ถ้าอย่างนั้นวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ